ต้มมะระยัดไส้หมูสับใส่วุ้นเส้น พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ FC สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน ทั้งในประเทศและต่างแดนค่ะ วันนี้ครัวนิดวีแฟมิลี่เสนอเมนูต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับใส่วุ้นเส้นค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดที่จะใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ มะระจีนนำไปล้างน้ำให้สะอาด และนำมาคว้านไส้ออกให้หมดค่ะ หลังจากคว้านไส้ออกหมดแล้ว ให้นำไปแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ แช่ไว้สักพักใหญ่ๆค่ะ ถ้าอยากให้ขมน้อย ก็ต้องแช่นานๆหน่อยค่ะ น้ำเกลือจะช่วยขจัดความขมออกไปได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมูเนื้อแดงสับ ให้เลือกส่วนสันคอ หรือสันนอก ส่วนที่มีมันติดนิดๆค่ะ เนื้อหมูจะได้ไม่แข็งกระด้าง แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ หรือจะใช้เป็นเห็ดหอมก็ได้เช่นกันค่ะ แต่แอดนิดชอบเห็ดหูหนูมากกว่า วุ้นเส้นนำไปแช่น้ำให้พอนิ่ม แล้วนำมาตัดเป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็ต้นหอมผักชีล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาหั่นไว้ค่ะ นี่ก็คือสามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็รากผักชีไว้ใส่ตอนต้มค่ะ ตอนนี้ส่วนประกอบทุกอย่างก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะนำหมูเนื้อแดงที่สับไว้นี้ ไปหมักเครื่องก่อนค่ะ นำหมูเนื้อแดงใส่ชามที่จะหมักค่ะ อย่าลืมนะคะ หมูเนื้อแดงที่ใช้นี้ใช้ส่วนสันคอ หรือสันนอก หรือส่วนสะโพกที่ติดมันค่ะ เพื่อหมูสับจะได้ไม่แข็งกระด้าง ต่อไปก็นำสามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป1ช้อนโต๊ะ หรือจะใส่มากกว่านี้อีกนิดก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ แต่สำหรับแอดนิดใส่แค่นี้ก็พอค่ะ ปรุงตามใจตามปากที่ชอบนะคะ บางคนก็ชอบทานเค็ม บางคนก็ชอบทานหวาน ทำกับข้าวทานเอง เราก็ทำตามรสชาติที่เราชอบค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 1ช้อนชาครึ่งค่ะ ถ้ามีซอสปรุงรสฝาเขียว ให้ใส่ลงไป1ช้อนชาครึ่ง แต่พอดีซอสปรุงรสหมดค่ะ เลยไม่ได้ใส่ พอเราใส่ส่วนผสมของเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลุกเคล้าขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ เวลาขยำหาถุงมือมาใส่สักนิดนึง เนื่องจากถุงมือสำเร็จหมดนะคะ เราก็เลยใช้ถุงร้อนใส่มือแทนแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนค่ะ ขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเครื่องปรุงทั้งหมดกับเนื้อหมูจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ใส่ผงชูรสเพิ่ม1ช้อนชา จริงๆแล้วเครื่องปรุงต้องใส่พร้อมกันค่ะ แต่แอดวีบลืมนะคะ ลืมมาใส่ทีหลัง แต่ก็มีบางท่านอาจจะใช้น้ำตาลทรายใส่ลงไปด้วยค่ะ แต่สำหรับครัวนิดวีบจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ชอบใครชอบมันเนอะ FC เราก็ปรุงตามที่เราชอบค่ะ พอหมักหมูเข้ากันดีแล้ว ให้นำวุ้นเส้นที่ตัดไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วขยำวุ้นเส้นกับหมูให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของหมูหมักก็คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะนำหมูไปยัดไส้มะระกันค่ะ ก่อนที่จะยัดไส้มะระ นำน้ำใส่หม้อตั้งเตาก่อนค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง ช่วงจังหวะรอน้ำร้อน ไปยัดไส้มะระกันค่ะ นำหมูสับที่หมักไว้ ยัดเข้าไปในชิ้นมะระให้แน่นๆค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดชิ้นมะระค่ะ หมูเนื้อแดงที่ใช้นี้ทั้งหมดประมาณ8ขีดค่ะ ซื้อหมูเป็นชิ้นมาแล้วนำมาสับเองค่ะ ตอนนี้ยัดไส้หมูกับมะระเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะใช้ไม้กัดนะคะ กัดไขว้นะคะ เป็นรูปกากบาทเพื่อไม่ให้หมูเด้งหลุดออกมาค่ะ ใส่ไม้กัดไขว้กันกันหมูเด้งประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราทำต้มจืดสุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยดึงออกทีหลังค่ะ โอเคค่ะ แอดวีบเสียบไม้กัดกันหมูเด้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ไปดูหม้อน้ำที่ตั้งไว้ว่าร้อนหรือยังค่ะ เราจะตั้งแค่ร้อนนะคะ ไม่ต้องเดือด โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชาก่อนค่ะ แล้วก็กระหน่อหมู1ก้อน ตามด้วยรากผักชีค่ะ แล้วใส่ชิ้นมะระยัดไส้ทั้งหมดลงไปค่ะ เนื่องจากหมูหมักเหลือ เราก็มาทำเป็นก้อนๆ เป็นลูกๆ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ชิ้นมะระยัดไส้ลงไปหมดแล้วนำฝาหม้อมาปิด แต่ไม่ต้องปิดสนิทค่ะ ตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนๆค่ะ จะตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนๆ จะไม่มีการคนนะคะ เพื่อให้น้ำซุปที่ออกมาใส น่ารับประทานมากขึ้นค่ะ หรือจะเรียกว่าตุ๋นก็ได้ค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ตุ๋นแบบนี้ค่ะ น้ำใสเห็นไหมคะ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ ถ้ามีฟองก็ซ้อนฟองออกให้หมดค่ะ รสชาติของต้มมะระก็จะให้ออกเค็มนิดๆ ออกหวานหน่อยๆ แอดวีบลองชิมดูแล้ว รสชาติยังไม่ได้นะคะ ยังไม่อร่อยค่ะ จะเติมน้ำตาลทรายลงไป 1ช้อนโต๊ะค่ะ และเกลือป่นอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะปรุงรสชาติให้ออกมาเค็มนิดๆแล้วก็หวานหน่อยๆค่ะ ก็คือเค็มนำหวานตามค่ะสำหรับครัวนิดวีแฟมิลี่จะไม่เน้นหวานนำนะคะ เราจะให้มีรสชาติของความหวานนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ลองชิมรสชาติดูก็กลมกล่อมอร่อยถูกปากถูกใจดีแล้วค่ะ ให้นำเห็ดหูหนูทั้งหมดที่เตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเห็ดหูหนูให้กระจายไปทั่วๆหม้อ แล้วตั้งทิ้งไว้ตุ๋นต่อไปจนกว่าเห็ดหูหนูจะสุกค่ะ ตอนนี้เห็ดหูหนูก็สุกแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับใส่วุ้นเส้นค่ะ น้ำแกงจืดกำลังเดือดปุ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 กำลังร้อนนะคะ เดี๋ยวจะตักเสิร์ฟใส่ถ้วยค่ะ FC อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นแบบนี้นะคะ ต้องซดอะไรที่มันร้อนๆเพื่อให้ร่างกายได้อบอุ่นนะคะ และมะระก็มีคุณสมบัติทางยา มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ต้มมะระยัดไส้หมูสับใส่วุ้นเส้น พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ FC เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศหนาวเย็นมากๆนะคะ ทำอาหารร้อนๆนะคะ ซดน้ำร้อนๆเพื่อให้ร่างกายได้อบอุ่นค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาทำต้มมะระยัดไส้หมูสับทานกันค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆ ไว้ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นพลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ได้มาทำเมนูอาหารเสิร์ฟให้แก่ FC ได้รับชมกันต่อไปค่ะ อากาศหนาวๆอย่างนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ FC ขอให้ FC ที่รักทุกท่าน โชคดี สุขภาพดี มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะบ๊ายบายกัน ไปทานข้าวกับต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับใส่วุ้นเส้นกับแอดวีฟกันค่ะ
นี่ครับผ่าออกมา หนาวๆแบบนี้เนาะนะฮะทานอร่อย สดร้อนๆนะฮะ ทานคนเดียวไม่มีช้อนกลางแล้วนะฮะ มาละหนึ่งคำนี่ครับเห็ดหูหนูกรึบๆเลยครับ เสียงกรอบๆเห็นไหม ครับใครดูคลิปแล้วก็ไปทำทานกันนะครับ เห็ดหูหนูครับเด้งๆ ก็กรอบเลยครับ อร่อยอร่อยครับ สดคล่องคอเลยครับ เดี๋ยวแบ่งกันนะตามนะครับแบ่งกับพ่อนี่พ่อให้ก้อนใหญ่ เอา ดีไหม เอาเงินจะมาหรือเปล่าลูก โอ้เห็นแล้วมีอีกตัวด้านหลังอดไม่ได้นะครับเห็นอยู่แต่ไกลเอ้า เร็ว ชิ้นใหญ่เกินไปเหรอ หมดละทีนี้หมดละ เราจะมาละ ถ้วยนี้แอดวิปเหมาคนเดียวเลยฮะ อร่อยอร่อยครับนะฮะไปทำทานกันนะครับ เยี่ยม สู้ๆ <laughs>